มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรุ่นพัฒน์รวย108ใบเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อ ใบตีมือขึ้นเหล็ก ด้ามงาฝักงาแหมเงิน งาน handmade ตีขึ้นมือทุกชิ้น ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยขนาดใบมีด 2.5 นิ้วสร้าง 190 เล่มโค้ดหลวงพ่อพัฒน์เป็นคนออกแบบโค้ดให้ เชิญรับชม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆจารย์ทุกท่านนะครับวันนี้พบกันกับผมอีกครั้งกับ KC บารมีพุทธสโรวันนี้เราจะศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ปี 2564 รุ่นพัด108นะครับเป็นกล่อง กำมะหยี่นะครับ และจะ สกรีนด้วยหมึกสีทองว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมรุ่นพัด108ใบเหล็กหลวงพ่อเดิมนะครับ พร้อมทะเบียนงานครับงานแท้มีทะเบียนนะครับประมาณนี้เลย งาแท้มีทะเบียนนะครับ ถูกกฎหมายนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวผมให้ดูขั้นตอนกรรมวิธีตั้งแต่การเริ่ม เป็นเหล็กเลยจนมาเป็นมีดพันเลย108ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ก็พี่ๆอาจารย์ทุกท่านได้เห็นไปแล้วครับมีดพัดรวย108เนี่ยมวลสารมากมายหลายอย่างนะครับ ผมจะให้ชมเหมือนว่า มีดเนี่ยแหมเนี่ยเป็นเงินแท้ แหมเนี่ยเป็นเงินแท้นะเงินแท้นะพอตะกันเงินมันเริ่มขึ้นเริ่มพอไปขัดใหม่มันก็จะเงาเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเงินก็คือเงินนะครับ แหวนเงิน กลั่นเงินนะครับแหวนปอกมีดแหวนรัดแหวนปอกมีดเนี่ยเป็นนาคนะเห็นไหมครับ แหวนรัดปอกมีดเป็นนาคนะครับ แล้วมันจะคนละสีกับเงินเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเหน็บนี่ก็เป็นเงินครับด้ามเนี่ยเป็นงา ด้ามงาฝักงาแท้งาแท้มีทะเบียนนะครับถูกกฎหมายนะครับนี่เห็นไหมสวยงามเข้มขลังนะครับ นี่เข้มขลัง ผมจะบอกว่าใบมีดเนี่ยเป็นใบมีดตีเหล็กขึ้นมือนะครับคือเหล็กหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะเป็นเหล็กศาลาเก่ามันก็จะเหมือนเหล็กเส้นทั่วๆไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะเอาเหล็กเส้นน่ะมาตีให้แบนแล้วตีแล้วก็มาตัดตีขึ้นมือทีละเล่มนะครับ ใบ ลักษณะใบมีดจะเป็นการตอกลายเสมาครึ่งใบ เสมาครึ่งใบหรือชาวบ้าน วัดเขาล้อเรียกว่าป่าไพรีหนึ่งร่องเลือดแล้วจะตอก อักขระไว้นี่แล้วตอกโค้ดไว้ตรงนี้โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดที่แกะมาจาก ลายมือหลวงพ่อนะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยเป็นท่านเป็นคนออกแบบลายโค้ดให้ แล้วก็ไปแกะโค้ดมานะครับแล้วจะตอกเลขไว้ตรงนี้166นะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ย จะเป็นยันวัดเขาล้อเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดก่อนเพราะว่ามันเป็นรอยนิ้วมือพอดีลงน้ำมันไว้ครับ มันจะเป็น ลายประตูยันประตูโบสถ์หลวงพ่อเดิมนะเป็นลายเพชรกับนะเป็นลายยันประตูโบสถ์วัดเขาล้อนะและปิดล้อมด้วยอุณาโรมณชาริตินะรอบเลยนะณชาริตินะ ปิดล้อมด้วยอุณาโรมณชาริติ ตรงเนี้ยจะตอกนะโมพุทธายะ แล้วในเดือยมีดที่แทงเข้ามาเนี่ยจะมีอักขระว่ามะอาอุอีก มีดเล่มนี้เลยมีทั้ง มหาอุด นะโมพุทธายะและณชาริติคือมหาราบด้วยและจะตอกว่าพอจุดรวย108มีดไม่ได้เป็นรอยนะพอดีผมลงน้ำมันไว้นี่ ประมาณนี้นะครับนี่ นะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร่องเลือดเช่นกัน นะ ตีมีดโดยช่างพรตีเหล็กโดยช่างพร ตอกลายโดยช่างฉายพยุหคีรีนะครับแล้วมวลสารอุดกันมีดเนี่ยเต็ม คิวผม QC เองเกือบทุกเล่มนะครับไม่ว่าตั้งแต่การตอกโค้ดนะพอตอกโค้ดเสร็จเนี่ยเราเจียโค้ดทิ้งเลยเพื่อเป็นการชัดเจนในการครอบครองนะครับในการที่พี่จะเอาไปใช้นะ เล่มนี้ติดรางวัลโบแดง ที่1งานที่ออกช่อง5ที่ผ่านมานะครับ ผมจะบอกว่า มวลสารอุดกันมีดเนี่ยมีมากมายนะครับ มีทั้งตะกรุดเงินที่จานมือโดยหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนแล้วมาตัดแบ่งนะครับ ชิ้นส่วนผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมสีผึ้งหลวงพ่อเดิมเกศาหลวงพ่อพัฒน์ชานหมากหลวงพ่อพัฒน์ จีวรหลวงพ่อพัฒน์ไฟไหม้โบสถ์ปี 2557 ผงธูปหน้าองค์หลวงพ่อเดิมและบูรพาจารย์วัดหนองโพพระพุทธชินราชหลวงพ่อพัฒน์ปี 2538 กระเบื้อง ศาลาโบสถ์หลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อ สมเด็จ100 ปีหลวงพ่อพัฒน์ยอดพระธาตุลำปางหลวง เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดนะครับจังหวัดลำปางนะครับ ร่วมชานหมากหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมผงงาช้างลูกอมมหาจินดามณี อันนี้ผมเอาโดยคร่าวๆนะไม้มะขามฟ้าผ่าไม้ตะเคียนทองฟ้าผ่านะ ขนาด 2.5 เนี่ยที่ต่อโค้ดเนี่ย ที่ต่อโค้ดตอกเลขเนี่ยจำนวนการสร้าง190 เล่มและจะแบ่งเป็นขนาด 1.5 นิ้วอีก 9 เล่มนะครับประมาณนี้เลยมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มีดหมอรุ่นพัดรวย108ใบเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิม ด้ามงาฝักงาแหมเงินจำนวนการสร้าง190 เล่มเลข166พร้อมทะเบียนงาพร้อมกล่องเดิมนะครับพร้อมกล่องเดิมพร้อมทะเบียนงา พร้อมรางวัลโบแดงใบประกาศรอไม่เกิน45 วันฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เห็นไหมครับสวยงามเข้มขลังนะ ครบชุด นี่ ครบชุดทะเบียนงาโบแดง นี่ครบชุดเลยใบประกาศรอไม่เกิน45 วันนะครับ ท่านใดมองหาใช้งานทักแชทรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยผม KC บารมีพุทธสโรราไปก่อนเดี๋ยวผมลงข้อมูลไว้ <coughs> ในช่องคอมเมนต์นะครับก็ไปอ่านกันดูได้ว่าข้อมูลมีมวลสารอะไรบ้าง คลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโรราไปก่อนสวัสดีครับ